โอเค สวัสดีครับ อ่า วันนี้ จริงๆมันจะเป็นคลิปแจกกล่อง อ่า KVM ของ Nostalgian ของ NTG แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดคลิปด้วยกัน รับสมัครเพื่อนใหม่ เย้ เย้คนเดียว <laughs> เย้คนเดียว
ไม่มี
<laughs> เย้ด้วย
เย
เย้
้
ก็ไม่ยืน แล้วไม่ยืนว่าไม่อยากได้เพิ่ม
เย
อ่ะ
้
Nostalgian เป็นกิลเลเวลสาม เอ่อ เลเวลสามมานานมากแล้วล่ะ <laughs> มีสมาชิกเท่านี้ ตอนนี้มีสิบเจ็ดคน เพราะว่า อ่า เราไม่ได้รับเพื่อนเพิ่มมากนัก เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆเก่าๆกันมาจาก อาร์ โอ พี ซี เล่นกันมาตั้งแต่สมัย อี เอ็กซ์ อี ยาวมาถึง จี จี ที แล้วก็อกหักอีกแล้ว <laughs> ก็เลย ก็เลยมาจบที่ อาร์ โอ เอ็กซ์ ก็เลยตามๆกันมาเล่นๆกันมา แล้วก็ได้เพื่อนใหม่บ้าง เพิ่ม และตอนนี้เราก็อยากได้เพื่อนเพิ่มแล้วล่ะ แต่ว่ากิวเราอะนะ มันเป็นกิวไว้ทำงาน ไปทำงาน เออ ซึ่งเวลาว่างก็จะไม่ค่อยตรงกัน แน่ เนี่ย ไอตัวแสบเนี่ย วัยเรียนอยู่คนเดียว <laughs> ลูกชายมีเรียนแต่ว่าเขาโฮมสคูลแหละ ตารางเวลาเขาชัดเจน อืม เว- เอาต่อนะ เวลาว่างจะไม่ค่อยตรงกัน ก็เลย กิจกรรมในกิวก็เลยไม่ค่อยมีแบบว่า ไปตี้ล่าบอส ไปตี้ลงดัน หรือไปตี้เก็บเวลมากนัก ก็ต้องทำใจในระดับหนึ่ง ถ้าสมมติว่าจะเข้ามาเนาะ เพราะว่านั่นแหละ เวลาว่างไม่ตรงกัน บางทีเราว่าง เพื่อนไม่ว่าง อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ไปกันแค่นี้ ประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่สองคือมีความรับผิดชอบ อุทิศขอแค่ห้าสิบต่อสัปดาห์ ห้าสิบต่อสัปดาห์นี้หมายถึงว่า อ่า ถ้าอุทิศไม่ถึงห้าสิบ ไอการแจกกล่อง KVM การแจกกล่อง Auto Gate คุณก็จะไม่ได้รับไป แต่ถ้าไม่ถึงห้าสิบติดต่อกัน สักระยะเวลาหนึ่ง ก็เด้ง อืม ก็เด้งไป แล้วก็ อ่า สาม ยินดีเปิดใจที่จะมาเป็นเพื่อนกัน ในที่นี้หมายถึง เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ เออ เตือนได้ เล่นคุยเล่นสนุกเฮฮาทะลึ่งตึงตังไม่ไม่มีใครว่า เพราะว่า เออ มีก็ทะลึ่งเหมือนกัน กิวมิ เพื่อนกันทั้งหมด ไม่คิดว่าตัวเองเป็นหัวกิว ไม่คิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้า แต่ทุกคนคือเป็นเพื่อนกัน ลูกกิว ไม่มี มีแต่เพื่อน มีคิดอย่างนี้หมดนะ เออ ทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนกันหมด แล้วก็ ข้อสี่ สำคัญสำคัญ ไม่วอนะจ๊ะ กิวมีไม่ลงวอนะครับ
สปายไม่ต้องมา
สปายไม่ต้องมานะ เตะไปแล้ว หนึ่ง สปายดีมาก สปายแบบเอ้ย <laughs> สปายโคตรโคตรหลอยถ้วย <laughs> สปายไม่ได้เรื่องมากๆเลย ไม่รู้กิวใครมาสปาย ช่างมันไม่เรื่องเอ่ยถึง เด้งไปแล้ว ไม่ต้องมาสปาย ไม่วอ ไม่วอเด็ดขาดด้วย ลง KVM นะ KVM ลง แต่ว่า <coughs> ไม่จริงจัง ไม่จริงจังในที่นี้หมายถึงว่า บางทีถ้าสมมติมีเก็บมี quest ไออย่าง อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมามันมีอะไรนะ ไอ KVM ข้ามเซิร์ฟใช่ป่ะ ที่ว่ามันเป็น quest ไอ ไอ ไอจิ้มจิ้มมอไซค์เนี่ย เออ <laughs> ไอ ไอเราก็ลงลงตะลีตะเหลือกลง เออ ไออันเนี้ย ไออันเนี้ย ปกติแล้วอะเราจะลงไม่ ไม่ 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 ไม่ครบสิบครั้งหรอกเนาะ ไม่ ไม่ถึงสิบรอบหรอกเนาะ เออ เราก็ลง ลงไปเล่นๆงั้นแหละ ชนะบ้างแพ้บ้างเหนื่อยก็หยุดพัก อะไรประมาณเนี้ย บางคนไม่ว่าง ไม่ลง ไม่ว่า ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ว่าง บอกด้วย เราจะได้จัดตี้อื่น จัดตี้เอาคนอื่นลงได้บ้าง ประมาณนั้น อโทเกต อโทเกต นานๆเปิดที เพราะว่าคนเราน้อย ต้องเข้าใจว่า ไอ เขาเรียกอะไร ไอเนี่ย ความคืบหน้าเนี่ย ความคืบหน้าการต่อสู้ตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นน้อย เพราะว่าคนน้อยแล้วเราก็อุทิศกัน ใน ใน ในจุดที่แบบประหยัดคิดตันอ่ะ นึกออกปะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครปลด มีแต่สองไนท์ <laughs> สองหน่อไนท์เนี่ย ไม่รู้แข่งกันปลดทำไมก็ไม่รู้สิทธิ์อาจารย์เขา <laughs> เออ ประมาณนั้น พอถึงเวลาเปิดก็เปิดแหละ แต่ถ้าขยันขยอว่า เอ้ย จะให้เปิดทุกทีเป็นไปไม่ได้นะ นานๆเปิดที ตั้งแต่เกมเริ่มมา วันแรก ก็สร้างกิวเนาะ แล้วก็จนถึงวันเนี้ย เราได้เปิดไปแค่สองครั้งเอง เพราะว่าคนเรามันมีแค่นี้แหละ คนกิวเรามันมีแค่นี้ อยู่กันแบบใจๆอ่ะ อืม แล้วก็ข้อห้า ยินดีต้อนรับผู้เล่นใหม่ เราจะช่วยแนะนำได้ บ้างนะ <laughs> ต้องย้ำ <laughs> ต้องย้ำว่าบ้าง เพราะว่ามีก็ไม่ได้รู้มากนะ เพราะว่าอันเนี้ย เอา เอ็กซ์ อ่ะ เป็นเกมแรก เป็น อาร์ โอ เกมแรก เขาเรียกอะไร อาร์ โอ มือถือ เออ เกมแรกที่มีเล่น ก็แนะนำได้บ้าง อย่างในกลุ่มเฟซกิลอ่ะ มันก็จะมี กิลออเดอร์ทำยังไง มีคลิปบอกให้ เออ แล้วก็ มี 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 มีพวกอัปเกรด อ่า อุปกรณ์ยังไง อัพขั้นอุปกรณ์ยังไง อะไรเงี้ย คือแบบพื้นฐานอะจะมีคลิปให้อยู่ในกลุ่มเฟซ แล้วก็กลุ่มไลน์ก็จะมีคุยกันสัพเพเหระ ส่งรูปสวัสดีกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ เออ สวัสดีกันแบบชาว NTG NTG จะรู้กันว่าสวัสดีกันแบบไหนเว้ย แล้วก็ อืม เพื่อนเพื่อน request สาวๆ <laughs> อยากได้สาว <laughs> อยากได้สาวๆ แต่มีบอกว่า เออ มีหา หาสาวๆเข้ากิวอะยาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็เลยไล่ให้มันไปหากันเอง <laughs> แต่ว่ายินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ เออ ทุกเพศทุกวัย ยินดีต้อนรับหมด อ่า ขอแค่ว่าเปิดใจมาเป็นเพื่อนกันแค่นั้นแหละเนาะ เออ และที่เหลือพวกข้อตกลงอะไรต่างๆ ก็มีแค่อุทิศห้าสิบต่อสัปดาห์แค่นั้นแหละ
เออเถอะ
จ๊ะ
เล่าไอ้เรื่องฟิลิปปินส์นะให้ฟังหน่อยดิว่าแบบมาแบบนี้ก็ไม่เอานะ
ฟิลิปปินส์
ไอ้ที่มาจะขอให้ช่วยซื้อของให้อย่างเดียวอะ
อ๋อ
ยังไงก็ไม่เอา
สมาชิกที่โดนเด้งไปล่าสุดคือชาวฟิลิปปินส์ เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าเขาเป็นชาวฟิลิปปินส์ อืม เขาบอกเขาเป็น novice เอ้ย ตอนแรกก็ เออ โอเค novice เลย ดีๆ รับมาจะได้ช่วยแนะนำ แต่เผอิญว่าเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็น novice เพราะว่า เพราะว่าเขาจะเอาเหรียญ เอ็ม วี พี ให้ครบ เท่าไหร่ไม่รู้มีจำไม่ได้นะ จำจำนวนไม่ได้ว่าเขาจะเอาไปสุ่มอาวุธทอง
เก้าร้อย
เก้าร้อยไง เออ นะ เก้าร้อยมั้ง เออ นักสืบบอกเก้าร้อย
ใช่
เขาจะไปสุ่มอาวุธทอง ได้อาวุธทองชนิดไหน เขาก็จะเล่นอาชีพตรงตามอาวุธทองอันนั้น แล้วทีนี้เขาก็ เออ มี มี มีก็ฟังแล้วก็ เออ ก็ ก็ได้ ก็ ก็โอเคไม่เป็นไร แล้วทีนี้เวลาเขาจะทำอุทิศแต่ละทีอ่ะ เขากดขอมาหมดเลยเว้ย เขากดขอช่วยมาหมดเลยเอ้ยมีทำไปแล้วว่ะ กดไม่ได้ เออเขากดขอช่วยมาหมดเลย
อยู่ในไลน์ใช่ปะรูปในไลน์ตัวส่งนั้นอยู่
ทุกอย่างเลย รูปรูปในไลน์ไง เออ อยู่ในไลน์อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมีเอารูปให้ดูว่าเขา เขากดขอมาหมดเลยเว้ย ทั้งทั้งที่ซื้อ เอ็น พี ซี ได้อะ หรือซื้อจากหาแผงได้อะไรประมาณเนี้ย เออ เดี๋ยวมีเอารูปแปะให้ทีหลัง เขา เขากดขอมาหมดเลย แล้วทั้งทั้งที่นักสือก็บอกเขาแล้วนะ ว่า เออ อันพวกเนี้ยซื้อ เอ็น พี ซี ได้นะ แล้วเขาก็บอกกลับมาว่าเขาไม่มีเซนีจะซื้อเขาบอก
เดี๋ยวดูดูดูส่วนตัวสุด
อ้าว ฮะ
ในในไลน์ส่วนตัวส่งให้ละ
โอเค โอเค เออ เขาบอกว่าเขาไม่มีเซนีจะซื้อ แล้วเราก็ว่า เออ สงสัยเป็นโนวิดเวลลำบากมั้ง ไม่มีเซนีจะซื้อ แต่ เขา ก็บอกกลับมาว่า ไอเรามองโลกในแง่ดีเกินไปป่ะวะ <laughs> เขาบอกกลับมาว่า เขาเอาเหยื่อไปซื้อ เอ้ย เขาเอาเซนีไปซื้อเหยื่อตกปลา เอาเหยื่อไปซื้อเซนีเฉยวะ
ได้ไปซื้อ เอ พี ซี ขายทิ้ง
<laughs> ตั้งสติก่อนจูน ไอ้มีจูน <laughs> เออ เขาเอาเซนีไปซื้อเหยื่อ อันนี้จะเอาเหยื่อมาซื้อเซนีแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เอาเซนีไปซื้อเหยื่อตกปลา เพื่อที่จะเอาไปขาย ได้คิตตัน เอาขายตลาดกลางได้คิตตัน ซึ่งคิตตันน่ะ ก็เอาไปซื้อ เหรียญ เอ็ม วี พี อีก ซึ่งทุกอย่าง เหมือนเหมือนเห็นแก่ตัว เอ้ย อัน อันนี้ไม่รู้คนอื่นเห็นยังไงนะ แต่ แต่ความ ความคิดมีเหมือนแบบว่า เหมือน เหมือนเห็นแก่ตัวไปหน่อยป่ะ คือถ้า ถ้าจะอยู่กิวไม่ ไม่ ไม่ใจใจเลยเหรอ เออ ก็เลยเด้งไป เพราะว่าถ้าเขาไม่มีกิวอยู่ เขาอาจจะ เขาอาจจะโอเคกว่านี้ป่ะ ก็เลยเด้ง เด้งไปดีกว่า
ไปเองเนี่ย
เอา <laughs> ที่เป็นคนเตะ เออ ก็เลย ก็เลยเด้งไป เอาเป็นว่า คือ ต่างชาติ จะฟังไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย เออ ต่างชาติก็รับนะ เพราะว่าลูกชายมีคุยภาษาอังกฤษได้อยู่ ดีก็คุยเก่งอยู่ มี ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ งูงูปลาปลา Google Google ช่วยได้ <laughs> แล้วก็ถามลูก ถามดี ส่วนใหญ่คือเวลาจะคุย เอาเป็นว่าต่างชาติโอเคนะ ได้ เข้ามาได้ แต่ว่าก็นั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทย เปิดรับคนไทย ซะมากกว่า เออ ถ้าต่างชาติหลงมาก็ไม่เป็นไร <laughs> เออ ประมาณนี้แหละ ใครสนใจ ใครสนใจมาเป็นครอบครัวกับ NTG ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้เซิร์ฟ ลืมเซิร์ฟ <laughs> เซิร์ฟ อะไรนะ เซิร์ฟวาคิลี่ปะ
อือฮึ
เซิร์ฟวาคิลี่ เซิร์ฟย่อย ชื่ออะไรวะ
โทมโทมออฟกลอรี่
โท Tome of ก Tome of กกรเอามา
Tome of Glory
มาพูดดิมาพูด
Tome of Glory ครับ
เออ Tome of Glory หมดกัน โอเค จบเนาะเรื่องรับเพื่อนใหม่ จบ จบเนาะโอเค งั้นต่อไปเรามาแจกกล่อง <coughs> สำลักเลย
을 사 코피 비롯해 시험입니다.
ฮะ
ดีกด Google
<laughs> มาแจกกล่องของ NTG กัน
เอ้ย จะพูดชื่อเซิร์ฟ
<laughs> วันนี้มีสามสิบสอง กล่องครับ
ถ้าแจกเต็มทุกคนนะไม่ใช่ forty-eight
อืม ไม่เป็นไร สมิล่าแปดกล่องครับ จุ๋งโกแก่ไฮพีทเจ็ดกล่องครับ ไม่ไหววะมีขอกินน้ำอ่ะ
มีของเล่น
โอเค thank you thank you
เล่น
<laughs> แมซิโม ข้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา ดูดูมันทำ อุทิศครบป่ะดิ ช่วยช่วยดูหน่อย ครบเนาะ
ครบอยู่
ห้าเจ็ด
เออ เออ ครบอยู่ <coughs> ห้ากล่องครับ The Fat The Fat ครบเนาะ ครบครบครบมีจำได้อยู่ ดีดูให้หน่อย ดูในไลน์
ใคร
The Fat The Fat
แล้วมัน อยู่หน้าไหนวะอยู่ในไลน์กลุ่มนี้วะ
มี ในไลน์กลุ่มจ้ะ
กดคลิกรูปแล้วแล้วก็เลือก
มีจะแคป มีจะแคป อ่า อุทิศ ทั้งสัปดาห์ ตอนวันอาทิตย์เที่ยงคืน แคปไว้ในไลน์กลุ่ม ให้ดูว่าใครอุทิศเท่าไหร่บ้าง ครบไม่ครบ แล้วก็เวลาแจกกล่อง <coughs> เวลาแจกกล่องก็จะได้มาดูได้
ชื่ออะไร
The Fat ครับ
แปด ห้าสิบหก
โอเค ครบสี่กล่องครับ ชอมบิลลี่ อันเนี้ยล้นอยู่แล้ว สามกล่องครับ เวราโนครบไหมครับ
ครับครับ
ครบครับ สามครับ โกแก่ไฮบิสามครับ อ้าวหมดอ่ะ
ขาดขาดคนละ
<laughs> ขาด โอ้โห ขาดบานเลยว่ะ พี่ลีฟสามยังไม่ได้
เดี๋ยวเพื่อนลงถึงไหม
เอ่อ ever ever alone ever alone ครบเอ้ยครบอยู่มั้ง
ห้าหก
เออ ขาดสองเลย ไข่เจียวไส้หมู ขาดสองเปปเปอร์พิกขาดสองมาซิต้าขาดหนึ่งเลย
ไม่ห้า
ไม่ครบไม่ครบ
ไอ้โม่ขาดห้า
อืม
สุดท้ายต้องกี่กล่อง
จ๋า
ขาดทั้งหมดกี่กล่อง
สามห้าเจ็ดไปพึ่ง
ไม่มี
มีต้องบวกเลขใหม่อีกหัวไม่ค่อยจะไปอยู่ในสามห้า เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด <coughs> อืม อ้าว ลืมไอโมอีกห้า <laughs> สิบหก ขาดบานเลยอะ
คนได้กล่องทั้งหมดกี่คนตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เปปาพิกไม่ได้อยู่แล้วนี่
เปปป้าพิกไม่ครบเหรอ
อืม
หรอ
อืม
ดูสิ
ก็ดูอยู่เนี่ย
และไข่เจียวจะให้เหรอ
ไข่เจียวไม่ต้องให้อยู่แล้วเนี่ย
เออไข่เจียว ใช่ใช่ไข่เจียวอ้วนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวไปแล้ว
นับใหม่
ไข่เจียวไม่ต้องให้แล้วใช่ป่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวโอ้โห แล้วมันก็คุยคุยเมื่อเช้าก็คุยกันบานเลย รูปหายไปหมดเลย
จะขายเปปป้าห้าสิบเปปป้าพริก ห้าสิบแปดอ่ะทำไมครบอ่ะ
ดูถูก
เมื่อวานมีไปปลดมา
กดให้
อืม
งั้นก็ไม่ให้อ่ะ
เอาเอา เอาพี่ลิฟก่อน ลิฟหกสาม ยังไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยวไล่
พี่ลิฟครบ
ใช่อะสิ เอางี้ เอาลบออกหมดก่อนเหรอ
อืมลบออกหมด
แล้วก็ก็แจกกันคนละสองกล่องก่อนไหม
โยนให้คนละหนึ่งก่อน ปีนี้ได้ทั้งหมดแม็กกี่กี่กล่อง
พี่ลิฟสาม
โยนไปคนละหนึ่งก่อน
อ่ะ เอาใหม่ก่อนนะ <coughs> คนละหนึ่งก่อน ไข่เจียวไม่ต้องใช่ป่ะ
เปปป้าไม่ต้อง
เปปป้าก็ไม่ต้อง ไข่เจียวเปปป้าไม่ต้อง มาซิต้าหนึ่งอ่ะ
โม่
นี่ไง
โม่สองไปแล้ว
เอาโนเบิล
ตัวไล่จากล่างกัน
ไม่น่าบอกเลย
สองสองได้หนึ่งอ่ะได้ไปแล้วแหละ ไอ้เบอร์อารมณ์ได้ไปหนึ่งอ่ะถูกละ
อืม
นี่ได้เป็นหนึ่ง
อันนี้เพิ่มเพิ่มไปคนละสองนะ <coughs> แต่ไอเค้กมันจะได้เต็มเลยเหรอ หนึ่งเลย
งั้นบ้านเราสองก่อน
ฤดูมันทำให้สาม
ก็ได้
อ่ะเอาแค่สามก่อน คลิกไปทางสามจะลองดูก่อนไง จะไล่
สามงี้ก่อนเหรออืม
อืม สตรอเบอรี่ให้สอง
สองก่อนอืม
เดอะแฟตให้สอง
เดี๋ยวให้สองก่อนอืม
เออ
ขึ้นไหม เลื่อนเลื่อนให้ดู
อืมอืม
เอโมสามเอโมสาม
อีโมสาม
อืม
อืม
โกแก่ห้า
รู้รู้
ของสามหก
อืม
ดูสิเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้เหลือเท่าไหร่
ลบ ลบเอา
เช็คไม่ได้เหรอ
อืม
เช็คไม่ได้ดิ
คอนเซ็ปต์ได้อีกไหมจะลองเช็คเฉย ก็ยังได้อยู่
ได้
โอเคยังได้อีกสอง อืม
ก็นี่ไงคนได้สามก็เอาสองไปมาล่ะ
อืม
นี่นะ นี่เนาะ
อืม
<coughs> ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ทั้งหมดสามสิบสองใช่ไหม อ่ะคือเลขบวกนี้เท่าไหร่ทั้งหมด
เออมา หัวมีก็ ตื้อบื้อไปหมดแล้ว <laughs> จูนไม่ขึ้นแล้วตอนเนี้ย
แป้ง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 
หกบวกห้าบวก
ฮัลโหล
สาม
จ้าว่าไง
สาม
หมดเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า
สตรอเบอรี่บราวนี่
สิบ
ได้อันที่เป็นพวกกันโยนนมมีไหม
หนึ่งอืม
อืมอืม
ได้ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้า
เอาเอา เอาเอามาก็ได้
สามสองลบยี่สิบเก้า เหลือสามกล่อง
ก็ห้า อืมอืม
หรือสาม
อืม
อืม
เปลี่ยนเป็นบราวนี่ซอมบี้ห้าแหละ
อืมอืมเหลือสามกล่องจ้ะ
เหลือสามใช่ไหม
อืม
คอแซงกับโกแก่คืนกันนะอีกสองกับหนึ่ง
หมายถึง
ก็เป็นแปดกับหก
แปดกับหกเนี่ยหรอ
อืม
แต่โน่ได้กี่กล่อง
โนได้สองกล่อง
อืม
โนเอาที่มีปะล่ะ
ให้
ตามใจมีของมีเองให้รู้ได้ไม่มีปัญหา
โนเอาที่โมไป
โอเคโอเค
ได้เค
ไอ้เค้กได้กล่องเดียวอยู่แล้วมันอะ
แม็กเลยนะ
แม็กเลย <laughs> เต็มแม็กเลยอะได้หนึ่ง
แม็ก
ได้แค่นั้น
แม็กไอเค้กได้เยอะมากเลยได้แม็กเลย
ได้แม็กเลยไอ้เค้กอะได้หนึ่ง <laughs> โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหม
อืมโทรศัพท์ขอหน่อยเดี๋ยวไป กดเนี่ยที่หมายแหก
แหกแล้วแหกอีกจริงๆ <laughs> อาวุธเงาโอเค ขอโทษที่ได้ไม่ครบนะครับ กดแล้วนะยืนยันแล้วนะ ไปแล้วนะจึง โอเค
리본과 스코치 피어스입니다.
อืมคือ
คือ
เพลงนั้นไง
โอเค ครบแล้ว
เป็น
โมได้สอง
คือเพลง เอ ไอ เพลงสปีเกต
ถ้าสนใจเข้ากิลด์ก็ทักมาได้เลย หรือ หรือจะกดเข้ากลุ่มมาคุยก่อนก็ได้นะ
สปายไม่ต้องเสือกนะไอสัตว์
สปายไม่เอานะจ๊ะ ไม่เอาเลยอะ่ะ คือไม่
เดียวแล้ว
ไม่สบอารมณ์กับสปายสุดๆ เพราะหนึ่งเลยไม่มีความจริงใจ
คือกูไม่ได้บอกอะแต่ไม่ต้องเสือก
ไม่วอ ไม่ต้อง ตืด <laughs> โอเค ถ้างั้นแค่นี้แหละ บ๊ายบาย